สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 5 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบด้วยพี่น้องถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้รอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยเดี๋ยวใจจะบอกวิธีการสังเกตนะคะทุกคนว่าท้ายๆคลิปสังเกตดูยังไงนะคะทุกท่าน เรามาดูวันที่ 4 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 4 นะคะทุกคนค่ะใจ ให้เด่นเฉพาะกิจวันนี้เด่นแยกไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ FC สังเกตดูนะคะว่ามัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันไหลนะคะทุกคนวันนี้ เด่นเฉพาะกิจนะคะทุกคนให้ 4 และ 3 หลุดพี่น้องนี่แหละค่ะทุกคนถ้าหลุดก็ จะหลุดยาวแบบนี้เลยนะคะทุกคนถ้าเริ่มหลุดแนว น้อยแรกน้อย2น้อย3ก็ เริ่มหยุดยาวนะคะทุกคนแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมานะคะทุกคนปกติกับ VIP แต่ก็น้อยมากนะคะทุกคนค่ะสำหรับความเป็นไปได้เนาะค่ะน้อยเฉพาะกิจจะให้4และ3มา6 5 7 9 6พี่น้องหลุดนะคะทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมานะคะกาชาดให้1และ0มา7 5 7 2 9นะคะทุกท่าน เด่นแยกหลุดมัดรวมหลุดเลข เด่นประจำวันหลุดนะคะทุกคนหน่อยกาชาดคู่ด้านบนมาเฉยวันนี้ไม่สัมพันธ์กันนะคะ พิเศษให้4และ3มา3 2 1 1 6พี่น้อง เด่นแยกหลุดพี่น้องมัดรวมมาเฉยนะคะทุกคน1661กับ1221นะคะทุกคน1มาเนาะพี่น้อง ปกตินะคะจะให้9และ8มา4 8 6 4 9ก็ถือว่า2น้อยนี้มีความมาช่วยเหลือนะคะทุกคน8กับ9นะคะน้อยปกติ มัดรวมไหลอีกแล้วนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมา8มาหน่อยเดียวด้วยพี่น้องมือนี้0หลุดเบิดนะคะทุกคน VIP นะคะจะให้5และ4มา0 7 2 2 1 2 1มาอีกรอบ นะคะ7 2 2 7มานะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนสังเกตเลขเด่นประจำวันนะพี่น้องไหลยาวเลยนะคะทุกคนมาไม่มาเฉพาะหน่อยกระชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มัดรวมหลุดนะคะทุกคนก็ให้ FC สังเกตอย่างนี้แหละค่ะทุกคนถ้าน้อยแรกน้อย2น้อย2เลขเด่นประจำวันน้อย3ไหลก็ตามเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลก็ตามมัดรวมแต่ถ้าไม่ไหลเลย ให้ทุกท่านหยุดนะคะวันใหม่ค่อยตามใหม่นะคะพี่น้อง <coughs> มาต่อวันที่5ค่ะ วันที่5นะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่4 4ตัวบนมานะคะทุกท่าน น้อยปกติ9486น้อยพิเศษ8321น้อย VIP 3072นะคะพี่น้องคะ เอามาบวกกันพี่น้องทีนี้เอามาบวกกันนะคะ9บวก4บวก8บวก6บวก8บวก3บวก2บวก1บวก3บวก7บวก2ได้53นะคะทุกท่าน53ลบ1เหลือ52บวก1ได้6ได้54นะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็52คือผลลบ54คือผลบวก53คือผลรวมไม่ใช่มัดรวมนะคะทุกคนที่ใจจะเอามาหา2ตัวบนล่างให้ท่านได้รับชม นะคะใครอยากได้3ตัว521ถึง529 531ถึง539 541ถึง549 2ตัวจะเอามาจากไหนนะคะทุกคน2 3 4ตัวข้างหลังนะคะเอามาจับถึง9 FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยดูตัวเจาะสำหรับใครที่ชอบคู่ด้านบนเพราะว่าสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านมาดูค่ะ21ถึง29 21 22 23 24 25 26 27 28 29 31ถึง39 31 32 33 34 35 36 37 38 39 41ถึง49 41 42 43 44 45 46 47 48 49นะคะ21ถึง29ใจมัก21 22พี่น้อง27 28นะคะทุกท่านค่ะ29 31ถึง39 32 36 37 39นะคะทุกท่าน41ถึง49 42 43 FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะคู่ไหนเป็นคู่ตัวกลับใจจะไม่วงพี่น้องจะยันพี่น้องไร้ตานะคะ46 47 49นะคะทีนี้ มาดูกันค่ะทุกคน ว่าพี่น้องสิมักบอเนาะค่ะมาดูตัวเด่นนะคะ เด่นเฉพาะกิจอยู่ที่7และ6พี่น้อง วันนี้ตัวเลขซ้ำกันนะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเมื่อวานนี้ก็ไม่เบิ้ลนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็บ่มาพี่น้องเลขเบิ้ล ความเป็นไปได้ก็50-50เนาะพี่น้องกาชาติ8และ7นะคะบางวันก็เบิ้ลบางวันก็ไม่เบิ้ลพี่น้อง พิเศษ5และ4ปกติ7และ6 VIP 8และ7นะคะ เรามาดูกันค่ะทุกท่าน เฉพาะกิจนะคะ ปกติ กาชาติ VIP มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเฉพาะกิจและปกตินะคะทุกคนก็ตัวเจาะจะเป็น7ตัวเด่น7และ6ตัวเจาะ3 6 4 6 4 26 36 46 27 37 47 นะคะ กาชาด8และ7และนอย VIP ตัวเจาะ 27 37 47 28 38 48 นะคะ ทีนี้ พิเศษ 5 และ 4 2 4 3 4 4 4 2 5 3 5 4 5 นี่ก็คือคู่ตัวเจาะของแต่ละหน่อยนะคะ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็ตามได้ ถ้าใครชอบ 2 ตัวนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะ ถ้าท่านไม่ชอบเบิ้ลในตัวเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเบิ้ลในตัวก็ 8 8 7 7 6 6 ประมาณนี้นะคะ หรือเบิ้ลหรือดูเบิ้ลด้านบน ถ้าไม่ชอบก็ดูเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนว่าท่านจะชอบหรือเปล่านะคะ ว่าท่านจะตามหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านก็แล้วกันเนาะค่ะทุกคน ทีนี้เรามาดูมัดรวมนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันนี้อยู่ที่9และ5พี่น้องวันนี้ คู่มัดรวมไม่ตรงกับคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน 9 และ 5 มีอะไรบ้าง มี 2 5 3 5 4 5 2 9 3 9 4 9 บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะสำหรับ 6 คู่นี้สามารถใช้ได้ทั้ง 5 หน่อยเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะ ให้ FC ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวม ใจทำให้ดูหน่อยเดียวหน่อยต่อไป FC ทำเองนะคะ เช่นหน่อยเฉพาะกิจ 7 และ 6 มัดรวม 9 และ 5 เป็น 7 6 6 7 7 9 9 7 7 5 5 7 6 7 7 6 6 9 9 6 6 5 5 6 อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคนใจขออนุญาตเขียนวันที่นะคะพี่น้องคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันวันจันทร์อยู่ที่2และ7เบิ้ลประจำวันคือ 2 2 กับ 7 7 นะคะทุกท่าน 2 กับ 7 นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูนะคะ ถ้าสมมติว่านอยแรกนอย2นอย3นอยหลุดนะคะทุกคนเริ่มหลุดไม่เข้าเลยให้ FC สังเกตดูนะคะว่ามัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันไหล ตัวไหนไหลให้ท่านตามตัวนั้น แต่ว่าไม่ไหลเลยทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมให้ FC ทุกท่านหยุดนะคะ วันใหม่ค่อยตามใหม่พี่น้อง ความเป็นไปได้ที่จะมานอยปกตินอย VIP มันก็มีนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเริ่มหลุดมาแล้วเลิกไม่ดีแล้ว ความเป็นไปได้น้อยกว่า ความเป็นไปไม่ได้น้อยกว่าความเป็นไปได้นะคะทุกท่านด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินเนาะค่ะทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 5 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ